ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ อ่าก็จะเป็นเบ็ดคันไม้ไผ่นะครับเนาะ อ่าก็จะเป็น ครับใส่เบ็ดนี่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มา น้ำคลองนะครับเนาะ มาน้ำคลอง มาใส่น้ำในในคลองนะครับ อ่าเป็นคลองธรรมชาตินะครับเนาะ เราก็มาหาใส่เบ็ดนะครับ ยามแลงๆครับพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันมีโตบ่มันได้บ่นะครับ อ่ามื้อนี้ก็ เพิ่งมานะครับมื้อแรกนะครับเนาะอ่าเพิ่งมาใส่เป็นมื้อแรกนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้ อยู่สี่โตครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นปลา ปลาช่อนครับพี่น้องเนาะปลาค่อเนาะนะ ครับปลาค่อได้อยู่สี่โตนะครับ อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศคลองนะครับเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับเนาะพี่น้องเบิ่งเอานะครับ อ่าน้ำก็ค่อนข้างสิไหลนะครับเนาะพี่น้อง